นี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะ เลิกหรือปล่อยวางนิสัยแย่ๆที่มีอยู่ออกไปนะผม ซึ่งถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้นะผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตหรือเทคนิควิธีการต่างๆที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเลิกนิสัยแย่เหล่านั้นได้นะครับผมโอเค มาเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลยนะผมตัวอย่างแรกเนี่ยเช่นเนี่ยคุณเนี่ยต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่นะผมสมมติเนี่ยคุณสูบบุหรี่มาเป็นเวลาจำนวน10ปีนะผม คุณต้องการเลิกสูบบุหรี่ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยเราจะเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเราก็ต้องเลิกภายในวันนี้เลยสิว่าก็ต้องเลิกหายขาดตัดไปเลยตัดตั้งแต่วันนี้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ร้อยทั้งร้อยผมใช้คำว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะผมเป็นไปไม่ได้ never เลยนะผมไม่มีทางที่คุณจะกลับไปเลิกภายในวันเดียวแน่นอนซึ่ง ผมเข้าใจนะว่าเอ้ย เราจะเลิกเนี่ยผมรู้ว่าใจจริงพวกคุณอยากจะเลิกไว้แต่อีกใจนึงเนี่ยมันก็ห้ามไม่ให้เลิกนะผมเข้าใจซึ่งมันเป็นเรื่องปกติและเบสิกมากคือคุณนึกภาพตามดิคุณติดนิสัยแย่มาเป็นจำนวน10ปีคุณสูบบุหรี่มาเป็น10ปีแล้วนะครับผมจะให้คุณเอะอะมาเลิกแค่วันเดียวเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้ถูกแล้วอยู่ไหม ซึ่งวิธีการหรือเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยคือการ ค่อยๆลดจำนวนของการทำนิสัยแย่เนี่ยลงไปนะครับผม น้องหมามา no คลิปนะผมโอเคมาต่อกันเลยนะผม น้องหมา หมาผม no โอ้ยโอ้ย มันรักผมมากเลย ผมจะมาถ่ายคลิปมันก็มาออกกล้องตลอด ออกเฟรม no โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดเจ็บกัดเจ็บ อยู่นี่อยู่นี่มา เฮ้ย ออกกล้อง มันอยากออกกล้องนะผมมาผม โอเคมาต่อกันเลยนะผมเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว คุณเนี่ยจะไม่สามารถเลิกนิสัยแย่ภายในวันเดียวได้อยู่แล้วถูกไหม นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะผมซึ่งวิธีการที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยคือการค่อยๆลดจำนวนลงนะผม ค่อยๆลดจำนวนอะไรค่อยๆลดจำนวนการทำนิสัยแย่นะผม คือ สมมติเนี่ยวันนึงเนี่ยคุณสูบบุหรี่วันนึงเนี่ยมวนละ วันละกี่มวนดีสมมติวันละ6 มวนนะผมสมมติคุณสูบวันละ6มวนค่อยๆลดมาผมลดแค่นิดเดียวก็พอนะลดมาวันละ1มวนนะผม สมมติเนี่ยวันนี้คุณสูบไปปกติ6มวนนะผมพรุ่งนี้เนี่ยคุณก็ค่อยๆลดไป5มวนนะผมและคุณอย่าเพิ่งลดไป4 3 2นะผมคุณค่อยๆสูบนะแบบนั้นแหละคุณสูบ5มวนแบบนั้นปกติไปก่อนนะผม คือสมองมันจะจับสังเกตไม่ได้นะผมคือมันจะคือเอาง่ายๆคือมันแบบว่าจับผิดไม่ได้ว่าร่างกายเราเนี่ย กำลังขาดสิ่งนี้อยู่ครับผมคือมันยังจับผิดไม่ได้หรอกคุณเลิกไปแค่1มวนนะผมแต่วันเอาง่ายๆคือสมมุติเนี่ยวันนี้คุณสูบบุหรี่ไป6มวนปกติ พรุ่งนี้คุณลดเหลือ5มวนและคุณสูบ5มวนนั้นต่อไปเป็นระยะเวลาอีก1เดือนนะผมผมให้คุณ1เดือนเลยนะเต็มที่1เดือนเลยนะผม พอคุณสูบ1เดือนเสร็จปุ๊บเดือนหน้าเนี่ยคุณค่อยๆลดไปเป็นเหลือ4มวนนะครับผม ทีละเดือนเลยทำตามแต่ละเดือนเลยผมเดือนหน้าเนี่ยคุณลดเหลือวันละ4มวนแล้วก็สูบเดือนนั้นอ่ะทั้ง4มวนนะผมทุกวันเลยนะคุณสูบทุกวันเลยก็ได้นะผมไม่มีปัญหาถ้า คุณเลิกไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะผมเข้าใจว่าเพราะว่ามันเลิกยากมากๆนะผมแต่การค่อยๆลดเนี่ย หรือ progressive deload เนี่ยมันก็ดีกว่าการที่คุณแบบว่าสูบเต็ม6เดือนแล้วก็ไม่มีการลดไม่มีการผ่อนผันอะไรเลยมันก็ยังดีกว่าถูกไหมครับคุณค่อยๆเห็นภาพไหมคุณค่อยๆเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆดีกว่านะครับผมมันก็ดีกว่าเดิมเยอะนะผมซึ่งมันไม่ใช่มีแค่เรื่องการสูบบุหรี่อย่างเดียวมันมีหลายเรื่องมากที่มันเป็นนิสัยแย่ๆนะผมอย่างเช่นการติดหนังโป๊หรือติดการช่วยตัวเองการดูดบุหรี่หรือการเสพยาบ้าหรืออะไรต่างๆมันเยอะมากนะผมมันเยอะแยะไปหมดนะผมเล่นการพนันก็ได้อะไรประมาณนี้มันเยอะมากผมพูดไม่หมดหรอกครับแต่ว่าคือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยในการทำนิสัยแย่แต่ละวันของคุณอ่ะคุณหาค่าเฉลี่ยหรือปกติซิว่าปกติแต่ละวันเนี่ยคุณทำมันไปกี่ครั้งถ้าคุณอยากเลิกจริงๆนะคุณลองหาดูก่อนว่าแต่ละวันเนี่ยคุณทำมันไปกี่ครั้งแล้วในแต่ละวันที่คุณทำไปเนี่ยพอคุณได้จำนวนครั้งเสร็จปุ๊บสมมติคุณทำไป4ครั้งพรุ่งนี้คุณเริ่มลดเลยครับคุณเริ่มลดพรุ่งนี้เลยเหลือเป็น3ครั้งแล้วคุณอย่าเพิ่มลดเป็น2หรือ1คุณให้ทำ3ครั้งแบบนั้นอ่ะไปจ่อ ก็คือเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละครับผมคือทำไปต่อเนื่องเลย1เดือนเต็มนะผม พอเดือนหน้าคุณค่อยๆลดเหลือ2ครั้งอีกเดือนหนึ่งก็ค่อยลดเหลือ1ครั้ง อย่างนั้นแหละครับผมลดทำไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนนะผมแล้วมันก็จะค่อยๆลดเองนะผมและสมองเนี่ยมันก็จะค่อยๆปรับเองนะผมว่าเอ้ยเราเนี่ยก็เริ่มลดนิสัยแย่ลงแล้วนะสมองมันจะค่อยๆรู้แล้วนะผม มันก็เป็นประมาณนี้ โอเคนะผมและนี่คือเทคนิคหรือวิธีการต่างๆที่ผมแนะนำไปแล้วนะผมก็คือการใช้เทคนิค progressive deload นั่นเองก็คือการค่อยๆลดจำนวนของนิสัยแย่ที่คุณทำไปในแต่ละวันนั่นเองนะผมไม่ใช่แต่ว่าคุณอย่าลดฮวบนะไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าสูบบุหรี่วันละ6มวนและพรุ่งนี้คุณไม่สูบเลยหรือว่าพรุ่งนี้คุณสูบแค่มวนเดียวอันนั้นก็ไม่ใช่นะผมคือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะมันดีด้วยซ้ำมันดีมากๆด้วยนะผมแต่ผมแค่จะบอกว่ามันเป็นการทำที่ผิดวิธีแล้วก็ลัดขั้นตอนนะผมถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยไม่ตรงตามขั้นตอนเนี่ยผมจะบอกเลยว่าคุณไม่มีทางหายหรือไม่มีทางเลิกนิสัยแย่เหล่านี้ได้แหละครับเพราะว่าสมองมันอ่ะมันจะจับผิดสังเกตได้แล้วว่าเฮ้ยมึงเลิกสูบแล้วเหรอวะสมองมันก็จะดึงคุณให้กลับไปสูบเหมือนเดิมและเผลอๆบางทีอาจจะสูบเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำนะผมเพราะว่าสมองมันเนี่ยจับรู้แล้วว่าเฮ้ยมึงขาดสิ่งนี้ไปว่ะมึงต้องได้รับมึงต้องเติมอีกประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนี่คือประสบการณ์ตรงที่ผมเนี่ยเคยติดนิสัยแย่มาก่อนนิสัยแย่ของผมเนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นผมติดการช่วยตัวเองนะผมการชักว่าวดูสื่อลามกนั่นแหละครับผมติดมันมากนะผมตอนนั้นติดจนกระทั่งผมสายตาเสียผมต้องใส่แว่นเนี่ยเห็นไหมที่ผมใส่ ใส่แว่นนะผมเป็นเพราะผมเนี่ยดูหนังโป๊หรือดูสื่อลามกเนี่ยมากจนเกินไปแล้วก็บวกการเล่นเกมด้วยนะผมซึ่ง2อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นนิสัยแย่เลยนะผมของผมซึ่งตอนนี้ผมก็ถามว่ายังทำอยู่ไหมผมก็บอกตามตรงว่าผมก็ยังทำอยู่แต่ทำน้อยลงกว่าเดิมมากแบบมากลงเยอะมากนะผมคือเมื่อก่อนผมอาจจะทำสักประมาณ5ครั้งนี่คือผมหาค่าเฉลี่ยนะในตอนแรกผมใช้วิธีนี้เลยนะผมแบบที่ผมเนี่ยบอกไปในคลิปที่คุณกำลังฟังอยู่เลยนะผมวิธีการ progressive deload นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมช่วยตัวเอง5วันละ5ครั้งนะผม และทีนี้ผมก็ใช้เทคนิค progressive deload ในการที่จะช่วยลดนิสัยแย่ๆหรือลดจำนวนครั้งที่คุณทำนิสัยแย่ลงไปที่ผมทำนิสัยแย่ๆลงไปนะผม ผมก็ลดไปพรุ่งนี้ผมเริ่มลดเลยครับจาก5ครั้งก็เหลือวันละ4ครั้งและผมก็ทำวันละ4ครั้งครับติดต่อกันเวลา1เดือนและเดือนต่อไปผมก็ทำเหลือแค่วันละ3ครั้งและผมทำเดือนวันละ3ครั้งเสร็จผมก็ลดไปเดือนนึงเป็น2ครั้ง1ครั้งจนผมไม่ทำเลยผมจนผมแบบว่าเลิกมันเลยแต่อาจจะยังไม่ได้หายขาดผมก็ยังมีทำอยู่บ้างผมยอมรับตามตรงนะผมก็ยังมีทำอยู่นะผมแบบแมนๆเลยผมยอมรับว่าผมก็ยังมีบ้างหลุดๆนิดหน่อยสักครั้งหนึ่งแต่ไม่ถึง2ครั้งผมวันนึงเนี่ยผมทำไม่เกิน2ครั้งวันนึงถ้าจะทำนะถ้าวันนั้นจะทำแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่คิดที่จะทำมันอยู่แล้วเพราะผมรู้ว่ามันเป็นนิสัยที่แย่และผมก็อยากจะเลิกมันให้หายขาดถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะหายขาดนะผมและผมก็เชื่อว่าคุณเนี่ยจะต้องหายขาดจากนิสัยแย่ที่คุณกำลังติดอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมโอเคอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์กันว่าเอ้ยการที่เราจะเลิกนิสัยแย่เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าง่ายขนาดนั้นนะผมแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเกินทั้งชีวิตของคุณที่คุณจะไม่สามารถทำมันได้เลยนะผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมบายจ้า